ก่อนรับฟังอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดถูกใจให้กันด้วยนะครับ เรื่องราวหลอนๆตามที่พัก บังกะโล หรือโรงแรม เชื่อว่าหลายท่านคงเคยได้ฟังและได้ยิน เรื่องเล่าผีตามโรงแรม หรือตามห้องพักรายวัน จากช่องเรื่องเล่าผีต่างๆ และในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆของพี่ยักษ์ขาประจำที่เคยส่งเรื่องเล่าหลอนๆใน อี พี ที่ห้าสิบแปด ในเรื่องไม่ได้ตั้งใจเหยียบ และคราวนี้พี่ยักษ์กลับมาอีกครั้งกับประสบการณ์หลอน ในห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่ง มาถ่ายทอดให้ผู้ฟังได้รับฟังกันครับ สวัสดีครับชาวเรื่องเล่า Story หลอน วันนี้ผมได้กลับมาถ่ายทอดเรื่องราวหลอนๆที่เกี่ยวกับที่พัก แต่คราวนี้เป็นเรื่องราวหลอนๆในโรงแรมนะครับ ที่ผมเคยพักเป็นประจำ ย้อนกลับไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตอนนั้นผมได้เข้าไปทำงานเป็นช่างภาพอิสระ และมักจะรับงานเป็นประจำที่จังหวัดขอนแก่น ไปอาทิตย์ละครั้งครับ หรือถ้ามีใครว่าจ้างก็จะได้ไป ส่วนมากแล้วผมชอบพักโรงแรมที่ประจำ และจะต้องเป็นห้องเดิมเสมอ บ่อยซะจนว่าพนักงานโรงแรมจะรู้จักกับผมเกือบหมด แค่ผมเดินเข้ามาที่ล็อบบี้ พนักงานก็จะเตรียมกุญแจห้องให้ เป็นห้องสามหนึ่งศูนย์ ห้องที่ผมพักประจำ ผมเป็นคนเดินทางบ่อยนะครับ ปกติแล้วก็นอนแต่โรงแรม ซึ่งโรงแรมนี้ผมได้พักมาตั้งแต่ต้นปี สี่สิบสอง จนปลายปี สี่สิบสาม ถึงได้ย้ายเข้าไปทำงานอยู่กรุงเทพ ซึ่งเป็นงานประจำนะครับ อยู่สตูดิโอเล็กๆ เลยไม่มีเวลากลับมาที่ขอนแก่นอีก จนผมได้ทำงานที่กรุงเทพได้ปีกว่าๆ ผมเลยได้มีโอกาสกลับมาเที่ยวขอนแก่นครับ และก็ไม่พลาดที่จะพักโรงแรมที่ผมจะพักอยู่เป็นประจำ ขอจองห้องพักหน่อยครับ ขอห้องสามหนึ่งศูนย์นะครับ ผมเอ่ยทักทายกับพนักงานที่อยู่เคาน์เตอร์ เท่าที่ผมสังเกตจะเป็นพนักงานที่ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ สงสัยคนเก่าคงได้ลาออกไปแล้ว อะไรนะครับ ห้องสามหนึ่งศูนย์ ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ เปล่าครับ ผมอยากให้พี่ลองห้องอื่นบ้าง พอดีโรงแรมเราปรับปรุงใหม่ ชั้นสองก็ดีนะครับ ผมว่าจะได้เดินขึ้นบันไดไม่เหนื่อย อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมชอบห้องสามหนึ่งศูนย์ พอดีเคยพักเป็นประจำนะครับ ผมพูดจบ พนักงานก็มองที่หน้าผมไปครู่หนึ่ง แล้วก็ลงไปบรรจง หากุญแจห้องที่อยู่ในตะกร้า จนผมยืนรออยู่ครู่หนึ่ง สักพัก พนักงานก็ยืดกุญแจให้ พร้อมกับเดินออกมา ช่วยผมยกกระเป๋า เออพี่รู้จักห้องอยู่ใช่ไหมครับงั้นเชิญเดินนำเลยครับเดี๋ยวผมถือกระเป๋าตาม พนักงานพูดจบผมเลยเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นสามโรงแรมแห่งนี้มันเป็นโรงแรมเก่านะครับลิฟต์จึงไม่มี พอผมขึ้นมาชั้นบนผมรู้สึกว่าชั้นนี้มันดูเงียบๆเงียบแบบแปลกๆแต่ตอนนั้นก็คิดในแง่ดีว่ามันก็ดีเหมือนกันจะได้นอนหลับโดยไม่มีห้องข้างๆกวน ผมเดินมาตามโถงห้องชั้นสามพนักงานที่เดินตามก็ดูท่าทีแปลกๆพอออกจากโถงได้เราทั้งสองก็เดินไปตามทางเดินที่ปูด้วยพรมสีน้ำเงินสองฝั่งก็เป็นห้องต่างๆที่ดูเงียบและปราศจากคนพักอยู่ จนผมเดินมาจนสุดทางเดินก็จะเป็นห้องที่ผมพักประจำ เออเรียบร้อยใช่ไหมครับ เสียงพนักงานเอ่ยถามอยู่ที่หน้าห้องที่ผมเพิ่งจะเปิดเข้ามาผมมองหน้าพนักงานแล้วพยักหน้าตอบว่าโอเค จนพนักงานบอกว่า งั้นผมวางกระเป๋าไว้หน้าห้องนะครับผมขอตัวก่อนนะครับขอบคุณครับ พอพนักงานพูดจบก็ได้รีบเดินไปอย่างรวดเร็ว ผมก็ยืนมองด้วยความงงจนพนักงานคนนั้นได้เลี้ยวลงบันไดหายลับลงไปข้างล่าง โรงแรมแห่งนี้ มีสามชั้นนะครับชั้นที่ผมอยู่ซึ่งเป็นชั้นบนสุดข้างบนเลยดูเงียบๆเงียบแบบแปลกๆยังไงชอบกล ตอนนั้นผมมองดูเวลามันก็เป็นช่วงสามทุ่มกว่าๆผมที่เพิ่งเดินทางมาถึงจึงรู้สึกเพลียไม่ได้คิดอะไรปิดประตูเลยรีบเข้าห้องน้ำเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำมานอนบนเตียงที่นุ่มๆแล้วก็เผลอหลับไป ผมขออธิบายก่อนนะครับลักษณะห้องที่ผมอยู่ก็เหมือนห้องหอพักทั่วๆไปที่ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านหลังมีราวตากผ้าที่หน้าห้องน้ำและก็มีเตียงที่หันข้างให้กับประตูหน้าห้อง มีทีวีอยู่ตรงที่ปลายเตียง คืนนั้นผมก็เลยเปิดทีวีทิ้งไว้สมัยก่อนนั้นถ้าเป็นเวลาหลังเที่ยงคืนสถานีโทรทัศน์ก็มักจะปิดรายการเป็นหน้าจอลายๆบ้างหน้าจอสีๆบ้างส่วนไฟในห้องผมนั้นก็ปิดไปตั้งแต่ก่อนนอนเลยมีไฟจากหน้าจอทีวีส่องสว่างคอไว้อยู่ จนเวลามาช่วงกลางดึกผมก็ได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นแต่เป็นกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับ จู่ๆหูผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนอาบน้ำเสียงสายน้ำที่ออกมาจากฝักบัวกระทบกับร่างกายของคนก็เป็นลักษณะของคนอาบน้ำแหละครับ ผมเลยเอี้ยหูฟังดีๆมันก็เป็นเสียงน้ำอย่างชัดเจน ด้วยที่ผมในตอนนั้นมีความง่วงมากกว่าความอยากรู้แถมยังมีอาการเพลียๆอยู่เลยได้นอนหลับต่อโดยไม่คิดอะไร จนเวลาช่วงเช้าของอีกวันผมก็ได้นั่งคิดว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นหรือว่าผมได้ฝันไป จนสักพักเพื่อนผมได้โทรเข้ามาเลยได้ลุกไปอาบน้ำแล้วก็ออกไปหาเพื่อนตามที่ได้นัดกันไว้ เวลาก็วนไปจนถึงค่ำคืนนี้ผมมีนัดสังสรรค์กับเพื่อนๆเลยได้กลับเข้าห้องมาในเวลาเที่ยงคืนกว่าๆทำธุระอาบน้ำส่วนตัวจนเสร็จนอนจริงๆก็เกือบตีสอง ในคืนที่สองนี้ผมก็เปิดทีวีนอนเช่นเคย เอนกายลงเตียงที่นุ่มๆด้วยความที่มึนเมาเล็กน้อยเลยได้นอนหลับไปอย่างง่ายดาย จนถึงช่วงกลางดึกตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสักตีสามได้ ผมกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่ก็ได้ยินเสียงฝักบัวเป็นเสียงเหมือนคนอาบน้ำอีกแล้ว แต่คราวนี้ผมเลยลืมตาขึ้นลุกจากเตียงไปดูที่ห้องน้ำ พอผมเปิดประตูเข้าไปกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงน้ำที่ดังชัดเจนก็ได้เงียบลงโดยพลันพร้อมกับที่ผมผลักประตูเข้าไปแถมพื้นห้องน้ำในตอนนั้นมันกลับแห้งสนิทไม่มีความเปียกอยู่เลย ตอนนั้นผมรู้แล้วว่าอะไรคืออะไรจากที่ประสบการณ์ไปพักที่ต่างๆก็เจอเรื่องแปลกๆมามากมาย เลยได้พูดลอยๆออกไปว่า ผมมาพักผ่อนนะครับจะมาอยู่แค่สามคืนคืนนี้เป็นคืนที่สองและก็พรุ่งนี้จะเป็นคืนสุดท้ายถ้ามีอะไรก็มาเข้าฝันบอกได้ พอผมพูดจบก็เดินตรงไปที่เตียงแล้วก็เอนกายนอนต่อจนถึงเช้า วันสุดท้ายนั้นทั้งวันผมมัวแต่อยู่กับงานถ่ายภาพล้อมกับเที่ยวตามสถานที่ต่างๆจนถึงเวลาตอนค่ำก็ได้กลับเข้ามาที่ห้องพักอีกเช่นเคย คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่ผมจะพักอยู่โรงแรมนี้วันนี้ผมไม่ได้ดื่มอะไรมากมายเพราะผมต้องเดินทางแต่เช้าแถมยังนั่งคิดเกี่ยวกับเรื่องห้องนี้อีกว่ามันคงมีอะไรแน่ๆในห้องนี้ ในช่วงเวลาสองปีที่ผมไม่ได้เข้ามาพักผ่อนและพนักงานคนเก่าๆที่ดูคุ้นเคยกลับไม่เหลือทำงานเลยสักคน และพอประมาณสามทุ่มกว่าๆผมก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีห้าครึ่งเพื่อที่จะได้ขับรถกลับกรุงเทพพอเอนกายลงเตียงได้แค่นั้นผมก็หลับลงอย่างง่ายดาย คืนนี้ก็เป็นอีกคืนที่ผมได้เปิดทีวีทิ้งไว้ จนช่วงกลางดึก ตอนนั้นผมก็รู้สึกกึ่งหลับกึ่งตื่นหูก็ได้ยินเสียงฝักบัวไหลเสียงดังแบบเดิม ผมก็ได้แต่นอนหลับตาฟังอยู่อย่างนั้น นอนฟังจนเสียงน้ำมันเงียบลงพร้อมกับเสียงสะบัดผ้าเช็ดตัวทำเอาผมงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่แล้วมันก็มีสิ่งที่ทำให้ผมต้องลืมตา แกก เป็นเสียงของคนปลดกลอนประตูถูกปลดออกอย่างแรงพร้อมกับเสียงประตูห้องน้ำมันก็ค่อยๆเปิดออก ตอนนั้นผมได้แต่ลืมตาแล้วรู้สึกว่าอึดอัดไปทั้งร่างกายขยับตัวไม่ได้และแต่มองดูใครก็ไม่รู้เป็นผู้ชายร่างท้วมแต่ไม่สูงค่อยๆเดินพันผ้าขนหนูออกมาจากห้องน้ำ ร่างชายคนนั้นเดินผ่านที่ปลายเตียงและผมสังเกตว่าทีวีตอนนี้ถูกปิดลงตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ผมในตอนนั้นยังสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใครที่เข้ามาในห้องเราจะเป็นคนหรือเป็นผีกันแน่ ร่างท้วมๆปริศนาค่อยๆเดินอ้อมไปยังโต๊ะที่อยู่ทางข้างเตียงฝั่งทางหน้าประตูห้อง แสงจากหน้าต่างทางหลังห้องสาดส่องเข้ามาพอเห็นลางๆว่าชายคนนั้นกำลังทำอะไร ผมได้ได้มองอยู่อย่างนั้นขยับหน้าได้อย่างเดียวตอนนี้ชายปริศนายืนหันหลังให้กับผมยืนถือเอกสารอะไรสักอย่างผมมองดูไม่ค่อยชัดเพราะมันก็มืดพอควร แต่สิ่งที่มันทำให้ผมกลัวคือร่างปริศนานั้นได้หยิบอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋าดำๆที่วางอยู่บนโต๊ะตรงนั้น ชายที่ยืนหันหลังให้ผมมีเพียงผ้าขนหนูพันตัวส่วนล่างเริ่มสะอึกสะอื้นร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวด ฟังน้ำเสียงเยือกเย็นขนลุก ร้องไห้เหมือนกับคนหมดอาลัยตายอยาก แล้วสักพักร่างนั้นค่อยๆถอยถอยมานั่งบนปลายเตียงโดยนั่งหันข้างให้กับผม ผมเลยได้มองเห็นสิ่งที่ชายคนนั้นได้หยิบออกมา แล้วมาถือไว้ที่มือขวา มันคือปืนปืนลูกโม่สีเงาเงินที่มันสะท้อนกับแสงไฟที่มีอันเล็กน้อย ตอนนั้นตัวผมสั่นทำได้แค่มองเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น คำว่าผีตอนนั้นไม่กลัวแล้วผมกลัวแค่อย่างเดียวคือปืนกระบอกนั้นที่อยู่ในมือขวาของชายดังกล่าว ในขณะที่ติดอยู่ในห้วงเวลา สิ่งที่ชายคนนั้นได้ทำทำให้ผมถึงกลับตะลึงงันกับเหตุการณ์ คือชายที่นั่งอยู่ปลายเตียงนั้นค่อยๆยกมือขวากำด้ามปืนเข้ามาเล็งที่หัวตัวเองอย่างช้าๆพร้อมกับมีท่าทีสึกสะอื้นร้องไห้ดังเยือกเย็นจนขนลุก แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อไกปืนถูกลั่นพร้อมกับมีแสงวาบขึ้นมาแวบหนึ่งเสียงคำรามของปากกระบอกปืนดังกึกก้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆพร้อมกับเลือดที่อุ่นๆกระเด็นกระจายไปทั่วเตียงของผมที่นอนอยู่ แล้วร่างปริศนาที่ปลิดชีพตัวเองนั้น ล้มลงมานอนบนเตียงแล้วสิ่งที่สยดสยองจนผมรู้สึกกลัว เมื่อร่างที่ท้วมๆได้นอนลงมาขนาบที่ข้างตัวผมในท่านอนหันหลังให้ แต่จู่ๆส่วนที่เป็นศีรษะของร่างปริศนา ค่อยๆหมุนมาหมุนกลับมามองที่ผมจนผมได้มองเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยเลือดของชายผู้นั้น และสิ่งที่ทำให้หัวใจผมหวีดหวิว คือใบหน้าที่ตาเหลือกโพงมองจ้องหน้าผมอยู่ แล้วอยู่ๆใบหน้าที่รู้สึกว่าไม่มีลมหายใจกลับเริ่มแสยะยิ้มจนปากนั้นฉีกไปถึงหูดูน่าเกลียดน่ากลัว ในห้วงวินาทีที่แสนจะนานผมรู้สึกเสียวสันหลังขนลุกไปทั้งตัวแล้วตัวเริ่มเย็นๆร้อนๆหัวใจหวีดหวิวคล้ายกับตกจากที่สูงจนเหมือนกับอาการคนสลบไป แต่สิ่งที่ทำให้ผมงงไปกว่านั้นคือผมได้สะดุ้งตื่นแสดงว่าเมื่อครู่นี้มันเป็นแค่ความฝันแต่ถ้าเป็นฝันแล้วมันคงเป็นฝันที่น่ากลัวสุดๆและก็เหมือนจริงเอามากๆตอนนั้นผมเลยลุกขึ้นมานั่งทบทวนสิ่งต่างๆแต่จู่ๆกลับมีเสียงคนอาบน้ำดังขึ้นในห้องน้ำอีก ในวินาทีนั้นผมรู้แล้วว่าอะไรคืออะไรผมจึงหยิบเอาโทรศัพท์ใส่นาฬิกาหยิบกระเป๋าเงินขึ้นมาแล้วก็รีบออกจากห้องนี้อย่างโดยเร็ว ตอนนั้นเป็นเวลาตีสี่กว่าๆผมเลยไปนั่งที่หน้าร้านสะดวกซื้อจนเผอิญได้เจอกับพนักงานคนเก่าเลยได้เล่าเรื่องราวให้ฟังว่าผมเจออะไร จนพนักงานคนนั้นที่สนิทกับผมเลยได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อสี่เดือนที่แล้วมีคนมาฆ่าตัวตายอยู่ห้องที่ผมมาพักประจำเป็นชายคนอายุประมาณสี่สิบกว่าๆจับได้ว่าเมียมีชู้และเสียใจเพราะเมียขอหย่าโดยได้ลาโลกด้วยการยิงตัวตาย พอดีกับที่มีพนักงานสองคนเดินเช็คความเรียบร้อยอยู่แถวๆหน้าห้องสามหนึ่งศูนย์เลยรีบลงมาแจ้งผู้จัดการให้ขึ้นไปเปิดประตูห้องดูก็พบว่าชายดังกล่าวได้นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง หลังจากที่ชายคนนั้นได้ฆ่าตัวตายไปสองวันพนักงานคนเก่าๆเวลาขึ้นมาตรวจชั้นสามก็มักจะโดนผีหลอกกัน โดยเวลาที่เดินมาบนชั้นสามนี้ มักจะมีคนเดินออกมาจากห้องสามหนึ่งศูนย์ออกมาโดยมีลักษณะเลือดอาบอยู่ครึ่งตัวหรือในบางครั้งเมื่อพนักงานกำลังเดินขึ้นมาชั้นสามกลับได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นแว่วลอยดังออกมาจากทางห้องสามหนึ่งศูนย์ จึงทำให้พนักงานเก่าๆที่อยู่กันมาตั้งแต่ตอนผมเข้ามาพักแรกๆได้ทยอยลาออกกันจนไม่เหลือชุดเก่าอีกเลย พอฟังเรื่องราวจากพนักงานคนเก่าเสร็จเสียงนาฬิกาปลุกที่ตั้งจากโทรศัพท์มันก็ได้ดังขึ้นประมาณตีห้ากว่าๆ ตอนนั้นฟ้าเริ่มสว่างแล้วผมเลยขอตัวจากพนักงานคนนั้นและขอเบอร์กันไว้ ผมเดินเข้าไปในโรงแรมพร้อมกับเช็คเอาท์ออกตอนนั้นเลยขอให้พนักงานขึ้นมาขนของกับผมพนักงานก็กล้าๆกลัวๆแต่ยังไงซะผมก็บังคับให้ขึ้นมาจนได้ ผมขนของจนเสร็จน้ำก็ไม่ต้องอาบลงมาข้างล่างคืนกุญแจห้องรับเงินมัดจำแล้วก็ขับรถออกมา นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเจอนะครับ อาจจะเป็นฝันหรือเป็นเรื่องจริงแต่ที่แน่ๆตอนตื่นขึ้นมาก็มีคนอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ จนมาถึงปัจจุบันผมได้ย้ายมาอยู่ขอนแก่นแล้วนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องราวหลอนๆที่ได้ไปพบมาอีกหลายเหตุการณ์ และก็ฝาก อี พี ห้าสิบแปดด้วยนะครับในเรื่องไม่น่าไปเหยียบใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ย้อนกลับไปฟังได้นะครับ อ๋อและในปัจจุบันนี้ โรงแรมที่ผมไปนอนประจำตอนนี้ก็ยังเปิดบริการอยู่ ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ ขอให้ท่านผู้ฟังมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองและมิตรภาพมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ